อันนี้เป็นเส้นทาง บนหน้าผามออีแดงนะครับเขาทำไว้ ให้ เขาบอกเตือนให้ระวังลิงลิงเยอะ อันนี้ก็คือแผนผังนะ เมื่อกี้เขาก็บอกอยู่เสาธงประวัติศาสตร์สถูปคู่ ศูนย์บริการท่องเที่ยว จุดไหนอะโอ้ตรง ตรงป้ายตรงนั้นก็คือจุดชมวิวผามออีแดงต้องไปด้านซ้ายนี่ครับ ตรงนั้นจะชันชันกว่าเพื่อนเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะครับ ตามไปดู นี่ก็คือส่วนหนึ่งของ กลุ่มผามออีแดงนะครับ เขาก็เตือนให้ระวังลิงตลอดนะ โปรดรักษาความสะอาด เนี่ย มันเป็นหน้าผาดิ่งลงไปเลยอ่ะ ของเขามีสระน้ำสระน้ำนั้นเข้าใจว่าสระน้ำโบราณหรือเปล่าไม่แน่ใจ มีกลุ่มหมู่บ้านหรือค่ายทหารของเขาอยู่ วิวตอนนี้ไม่สวยครับ